ปาล์มสุกจ้ะทุกคน ปาล์มสุก เอาไปเฮ็ดเอาไปตากแดดเด้
เออ
เอาไปตากแดดแล้วก็ไป
ตากแดดกับอ้อยไฟดีอหย่าง
แล้วก็ไปจุดไฟนะทุกคนไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะจ๊ะ ให้มันเป็นมลพิษนะคะ นี่ดีมากเลยทุกคน นี่จ้าวิธีทำจ้า วันฟันแล้วก็ไปตากแดดนะจ๊ะ นี่ อืม ทุกคนแล้วก็ไปตากแดดจ้า
ป่าไหนคือไปได้ป่ามา
เนาะป้าเงียบบัญชาติ
ฮะ
ป้าเงียบบัญชาติดิ
มันก็มี
โอ้
ในหลุมมันนะมันแก่ไป